ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงที่เดือดสะเทือนเวทีนางงามสำหรับเรื่องราวดราม่าของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ณวัฒน์ อิสรไกรศีลหัวเรือใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดหลังจากที่มีข่าวเมาส์กันว่า อิงฟ้า วราหะบินไปพักผ่อนถึงประเทศสิงคโปร์กับสาวหล่ออักษรย่อตอนอซึ่งระหว่างไลฟ์ก็มีแฟนๆถามไถ่เข้ามาเรื่อยๆว่าอิงฟ้าไปสิงคโปร์จริงหรือไม่และตอนอเป็นใครซึ่งณวัฒน์ก็ได้เล่าให้ฟังแบบฟาดไม่ยั้งเลยทีเดียว
และมีคนที่ผสมผสานเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนที่พยายามมาเป็นเจ้าชีวิตของน้อง และที่หายไปเนี่ยผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่ plan ของน้อง ฝากบอกคนนี้ด้วยนะ ผมรู้ทุกอย่าง เชิญเข้ามาคุยกับผมที่ออฟฟิศถ้าคิดจะมา วุ่นวาย ผมไม่สนใจหรอกครับเรื่องความรักมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ถ้าความรักมันส่งเสริมทำให้ดี มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าความรักแล้วไม่มองกาลเทศะและหน้าที่มันคือความรักที่เห็นแก่ตัว คนแบบนี้ไม่น่าคบ ไม่ปลด คนแบบนี้ไม่น่าคบ ไม่มีใครเคยบอกเลยว่ามารยาทเขาสะกดยังไงเขาทำตัวกันยังไง รู้หมดนะว่าทำอะไร รู้หมดนะว่าพาไปไหน รู้หมดว่าอยู่กรุงเทพคุณทำยังไง รู้หมดว่าอยู่ตรงไหนเวลาไหนแทบจะรู้ด้วยซ้ำว่านั่งอยู่บนฟุตบาททำอะไร มันไม่ได้หล่อมันไม่ได้เท่หรอกจำไว้ แน่จริงก็มาเจอกันเลยที่ออฟฟิศที่พูดทุกวันเนี่ย ผมอยากให้อิงฟ้าเป็นอิงฟ้าคนเดิม ไม่ใช่อิงฟ้าที่ถูกเป่าแบบนี้ แล้วไม่ได้ถูกแบบสูบแสงแบบนี้เข้าใจใช่ไหม ทุกคนไปสืบประวัติคนนี้มาละกัน เคยคบกับใคร เคยทำอะไรกับใคร ผมไม่อยากให้อิงฟ้าต้องเป็นแบบนั้น เข้าใจใช่ไหม แต่อย่างน้อยๆ ผมก็ต้องห่างน้องไปเนี่ยประมาณ 5-6 วัน ไม่หือไม่อือ เก่งมาก ผมรู้นะคุณขึ้นเครื่องบิน สายการบินอะไรออกจากประเทศไทยไปวันไหน ออกกี่โมง ผมรู้หมด ไปกันกี่คนผมก็รู้ ผมรู้ตั้งแต่วันที่ 18 รู้หมดนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ผมรู้หมด แล้วที่สำคัญญาติคนนี้เป็นคนไปด้วย เป็นญาติควรจะช่วยกันดึงเปล่าสนับสนุนนั่นแหละ ผมถึงบอกไง ผมโพสต์อยู่ตลอด คนจะพังมาจากญาติกับมีแฟน นั่นแหละ รายชื่อที่ไปมีญาติคนเก่งคนนี้หนึ่งคน แล้วก็คนนั้นอีกหนึ่งคนทำไม เอาสิขุดขึ้นมาเลยนิสัยเป็นยังไง ผมไม่รู้ ผมอยากรู้ ผมไม่ได้ก้าวล่วงเขานะ บอกไว้ก่อน ผมไม่ได้พูดชื่อใคร แต่ว่าพักได้พักครับ สงสารกันบ้าง น้องเพิ่งจะยืนได้ อายุ 27 ปีเพิ่งยืนได้ 4 เดือน ขอเวลาน้องให้ยืนให้มั่นคงอีกสักพักก็ได้นะครับ ในฐานะผมเป็นผู้ปกครองน้อง ผมก็เหมือนคุณพ่อของน้อง เด็กกำลังโต เด็กกำลังดี เด็กกำลังไปได้ คุณลากเด็กออกจากบ้านเป่าหูกันแบบนี้มันไม่ดีอ่ะ ไม่น่ารัก แล้วก็ฝากไปถึงแม่สื่อด้วยนะ ผมรู้นะใครเป็นแม่สื่อ ระวังให้ดี หยุดได้แล้วนะ หยุดเป็นแม่สื่อทำไมตอนอต้องมายุ่งกับอิงฟ้าอ่ะพูดตั้งนานยังไม่เข้าใจอีกเหรอผมดูแลอิงฟ้าผมดูแลอย่างดี รถป้ายแดง ถ้าไปต่างประเทศหรือไปไหน มีเครื่องบินสปอนเซอร์ คือต้องนั่ง business class ถ้าเป็นเครื่องบิน low cost ต้องนั่งแบบข้างหน้าสุดเป็นคลาสพิเศษ ถ้าวันหลังทนไม่ไหว อยากชวนอิงฟ้าไปต่างประเทศ ถามผมก่อนนะ ผมจะให้สิ่งที่ผมต้องการเอาไปอ่าน เหมือนที่ผมให้ลูกค้า เวลาที่ผมบอกว่าลูกค้าชอบอ้างว่าจะเอาอิงฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศนู่นนู่นนี่นั่น โดยที่ไม่ทำสัญญาไม่บอกไม่กล่าวพอผมบอกว่ายังไม่ให้ไปอย่างเช่นเกาหลี ผมถูกด่าวันหลังนะ คุณตอนอ ถ้าคุณทนไม่ไหวอยากจะพาอิงฟ้าไปที ผมขอความร่วมมือหนึ่งพาน้องไปสายการบินที่ดีหน่อย และนั่ง business class อย่าพาไปนั่งสายการบินแบบนั้นที่คุณพาไป และอย่าพาไปนั่งแบบนั้น มันไม่เท่ โรงแรมที่พักก็ขอระดับ 5 ดาว เข้าใจใช่ไหม บอกกันตรงๆ จะได้แบบทนไม่ไหวแล้วอยากไปไปจะได้ requirement เลยว่า ไปกลับด้วยสายการบินนี้นั่ง business class เท่านั้น แล้วไปกลับพร้อมกันไม่ต้องอายขาไปยังไปพร้อมกันได้เลยแหมขากลับจะมาแบบระวังตัวเกิน แมนแมนเขาไม่ทำกันหรอก กล้าทำก็กล้า
ซึ่งตลอดดราม่าที่ผ่านมาก็มีเหล่าพี่ๆนางงามออกมาเตือนสติอิงฟ้า ไม่ว่าจะเป็นโกโก้อาริยะ ฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อน หรือแม้กระทั่งน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 แต่การออกมาเตือนสติดังกล่าวเหมือนจะกลายเป็นเหล็กยาวที่กลับมาทิ่มแทงพวกเธอ เพราะเหล่าแฟนคลับของอิงฟ้าก็รู้สึกไม่พอใจ และก็ใส่ทัวร์แบบยับยับ จนทั้งฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อน และน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ก็ต้องออกมาไลฟ์สดฟาดกลับแบบทันที
เธอวันนี้ฉันโดนแบบ ทำไมพี่ฝ้าย
ฉันก็โดน
น้องทำไมพี่ฝ้ายไม่คุยกับน้อง
ดีนะของพี่ฝ้ายมีแบบทำไมพี่ฝ้ายของหนูเรียกยันอีดำเลยบอกกูเกี่ยวอะไรคะ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ฝ้ายควรจะทำได้มากกว่านี้พี่ฝ้ายคือคนที่พี่ฟ้ารักและเคารพทำไมพี่ฝ้ายไม่ทำอะไรให้มากกว่านี้ทำไมพี่ฝ้ายไม่ reaction มากกว่านี้คะ
ให้พูดภาษาบ้านเราไหมภาษาคนทั่วไปไหม
ค่ะพูดเลยค่ะ
ญาติเขาค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ญาติเขาค่ะคือพี่พูด soft แล้วเว้ยคือแบบ
หนูแบบโดนเยอะมากคือแบบ คือหนูพยายามที่แบบ จะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ประเด็นคือเราไม่รู้ว่าแบบเรื่องจริงๆอ่ะ มันตื้นมันหนามันบางยังไงอ่ะ
โก้ไปไหนโก้ คุยกับโก้
หนูบอกเลยแบบโอ้
ลามไปถึงโก้ด้วยนะทำไมพี่ฝ้ายไม่บอกโกโก้คะที่สิ่งที่พี่โก้พูดหมายความว่ายังไงคะไปถามโก้ค่ะถามทำไม ไม่ว่า ถามทำไม ทำ โพส ค่ะโกโก้เป็นคนโพสต์เธอต้องไปถามโก้เธอถามว่าสิ่งที่โกโก้โพสต์หมายความว่าไง
หนูแบบ ทักหาหนูด้วยนะ
อ๋อ
หาหนูว่าเป็นญาติเป็นเพื่อนสนิทโก้อะทำไมแบบไม่เตือนโก้อะไรเงี้ย โทรหามันยังไม่รับเลยค่ะ เตือนอะไรมันก่อน
ก็คือตอบไลน์แล้วเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งก็เป็นคนที่กดตอบไลน์แล้วเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลย คือตอบกลับคือก็เคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วไม่ตอบแล้ว3 วัน
ตลกคือบอกว่าเออนู่นเห็นไหมในทวิตเตอร์เขาด่าสาวโก้เต็มเลยเนี่ยมันต้องเครียดแน่มันไม่เครียดค่ะมันโพสต์แล้วมันนอนเนาะเดี๋ยวไปอีก3-4 วันคนก็ลืมแล้วมันหลับอยู่ตอนนี้ค่ะมันไม่เจ็บค่ะนี่คนรับภาระเนี่ย รุ่นเพื่อนรุ่นพี่มันทั้งหลายนี่เลยค่ะที่โดนด่าตามยังงงอยู่เลยเขาด่าอะไรกันวะ
และมีโยงด้วยนะ ว่าแบบผู้จัดการกองคนเก่าก็คือคนก่อนก็คือพี่ทำไมไม่สอนแบบสอนโก้บ้างว่าแบบควรจะพูดจะใจไงคือแบบ
สอนอะไรมันก่อนขนาดแชทมันยังไม่อ่านของ
ให้โก้ตอบแชทให้ได้ก่อน
คือหนูว่าแบบ
ทุกวันนี้ ที่ทับกระดาษของโก้อะ งง โทรหาโก้ได้โก้พี่มีเรื่องคุยด้วย ทัวร์เนี้ยพี่โดนเยอะมากเลยโก้ อ๋อพี่ฝ้ายหนูเพิ่งตื่น เคโก้ สะดวกคุยไหม หนูก็สะดวกนะหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วพี่ฝ้ายได้ดูไลฟ์น้อง จนจบไหมก็เลยบอกว่า อ๋อไม่ได้ดูไม่ได้ดูหนูดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็จับใจความว่ายังไงบ้างคือลำพังคุยกับโก้ยังคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ มึง
มันไม่เคยคุยรู้เรื่องนะ
เหมือนถามว่ากินข้าวยังโก้ตอบแต่อาบน้ำแล้วอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เออมันเป็นประมาณนั้นน่ะ
แล้วคือแบบ
เป็นประมาณนั้นน่ะ
อ๋อถามจริงบทก็จะอ่านละครก็จะถ่าย แล้ววันเนี้ยซีนใหญ่ทั้งวัน เส้นเลือดนี่ปูดขึ้นคือแบบต้องนั่งนวดแบบว่า calm down มารีซ้อน calm down อยากจะกรี๊ดใส่หน้านึกว่าอยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใส่หน้าแต่คือก็แบบ
<sighs> แล้วประเด็นคือมันพอมันโพสต์อะเหมือนมัน
เหมือนมันโพสเสร็จแล้วแม่งทิ้งโทรศัพท์ไปเลยอ่ะเข้าใจใช่ปะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ